เรื่องนี้ต้องกลับไปที่ขั้นตอนตั้งแต่ต้นนะครับนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยบอกว่าเมื่อสตง.เป็นผู้ว่าจ้างให้บริษัทซึ่งเป็นกลุ่มร่วมค้า2แห่งเป็นผู้ออกแบบก็คือบริษัทฟอรัมอาร์คิเทคจำกัดและบริษัท My Heart นะครับเมื่อแบบเสร็จแล้วสตง.เนี่ยนะครับจะเป็นผู้ตรวจรับแบบนะครับจากนั้นสตง.เนี่ยจะต้องเปิดประมูลหาผู้รับเหมาในการก่อสร้างครับซึ่งตอนนี้ก็ทราบกันแล้วนะครับว่าเป็นกิจการร่วมค้า ITD CREC ครับ
ทีนี้เมื่อสตง.ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการก่อสร้างสตง.ก็ต้องไปว่าจ้างที่ปรึกษาควบคุมการก่อสร้างหรือบริษัท PKW เพื่อควบคุมงานค่ะดังนั้นกรณีที่มีการแก้ไขแบบไม่ว่าจะริเริ่มมาจากสตง.หรือบริษัทที่ปรึกษาก็ตามจะต้องส่งกลับไปยังผู้รับออกแบบให้ปรับปรุงแก้ไขแบบและมีการเซ็นโดยวิศวกรหรือสถาปนิกผู้รับผิดชอบการแก้ไขค่ะ
ตอนนี้สปอตไลท์ส่องไปที่บริษัทผู้รับออกแบบนะครับที่เราตั้งข้อสังเกตเมื่อสักครู่ว่าลายเซ็นที่เซ็นในช่วงแรกกับลายเซ็นที่เซ็นตอนแก้ไขแบบนั้นมันไม่ตรงกันมันจะมีผลตามมาอย่างไร ตามแบบแปลนโครงการก่อสร้างตึกสตง.นะครับจะเห็นลายเซ็นผู้ออกแบบกำกับหลายชื่อครับโดยเป็นชื่อของผู้เซ็นรับรองจาก2บริษัทนะครับก็คือบริษัท My Heart ซึ่งเป็นบริษัทด้านวิศวกรรมและบริษัท Forum Architect ซึ่งเป็นบริษัทด้านสถาปนิก ที่ขึ้นปรากฏอยู่บนหน้าจอเนี่ยรวมมี10รายชื่อนะครับ
แต่พอนำไปเทียบกับเอกสารที่สตง.เอาไปชี้แจงต่อกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณของสภากลับไปเจอว่าผู้ที่เซ็นรับรองการแก้ไขแบบกับผู้ที่เซ็นรับรองแบบในตอนต้นเอกสารหลายฉบับมีผู้เซ็นคนละคนกันค่ะเช่นเอกสารหน้า 48 มีนายชัยนรงค์เสียงไพรพันธ์เซ็นเป็นผู้ออกแบบซึ่งเราก็ตรวจสอบพบว่านายชัยนรงค์เป็นผู้ออกแบบที่มีชื่ออยู่ในบริษัท My Heart ตามเอกสารข้างต้นโดยเซ็นเอาไว้เมื่อวันที่ 22 เมษายน ปี 2564 หลังจากนั้น 3 เดือนค่ะเอกสารอีกฉบับที่ส่งไปยังบริษัทผู้ออกแบบหารือเกี่ยวกับการแก้ไขคอลิฟต์ลายเซ็นผู้รับรองกลับไม่ใช่ลายเซ็นของนายชัยนรงค์ค่ะ
และมีเอกสารอีกฉบับครับที่มีการแก้ไขแบบคอวอแล้วก็ปล่องลิฟต์นะครับกลับเป็นลายเซ็นที่คล้ายคำว่าสุชาติครับและอีกชื่อหนึ่งเป็นตราปั๊มภาษาอังกฤษนะครับกรณีของลายเซ็นที่คล้ายคำว่าสุชาตินั้นเราตรวจสอบพบว่าเป็นชื่อของผู้ออกแบบที่อยู่ในบริษัทฟอรัมอาร์คิเทคครับเป็นบริษัทด้านสถาปนิกที่เรา แสดงแปลนให้เห็นตั้งแต่แรกนะครับผมสอบถามเรื่องนี้ไปยังนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยครับถึงการเซ็นชื่อในการแก้ไขแบบนะครับว่าผู้ออกแบบเดิมทั้งหมดจำเป็นไหมที่จะต้องไปเซ็นกำกับทั้งหมดในแบบที่มีการแก้ไขนะครับและสุดท้ายใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้แบบที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยมันมีตั้งหลายร้อยหลายพันแผ่นเวลาเซ็นเนี่ยมันแต่ละคนอาจจะทำเฉพาะส่วนใช่ไหมฮะวิศวกร
ครับ
บางคนอาจจะดูเรื่องเสาบางคนอาจจะดูเรื่องพื้นบางคนอาจดูเรื่องฐานราก
ครับ
แต่เวลาเขาเซ็นเขาก็เซ็นหมดทุกคนทีนี้พอเวลาแก้ไขเนี่ยถ้ามันเป็นส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับคนใดคนหนึ่งที่ทำ
ครับ
ที่เป็นวิศวกรคนนั้นเนี่ยหรือสถาปนิกคนนั้นเนี่ยก็อาจจะให้แค่คนนั้นเซ็น
อืมครับ
แต่เมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เซ็นแปลว่าใครสุดท้ายคนสุดท้ายที่เซ็นต้องรับผิดชอบ
อืมครับ
อาจจะไม่ต้องเซ็นครบ
ครับ
ก็ได้ก็เป็นไปได้
จากเอกสารเดิมที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะเช่นเอกสารที่มีการแก้ไขคอวอลหรือปล่องลิฟต์มีลายเซ็นคล้ายคำว่าสุชาติซึ่งเป็นคนในบริษัทด้านสถาปนิกค่ะส่วนอีกชื่อยังไม่ชัดว่าอยู่บริษัทใด การเซ็นรับรองแก้ไขแบบในลักษณะนี้จะเป็นปัญหาหรือไม่ฟังคำตอบค่ะ
แต่อันนี้เป็นประเด็นนะเพราะว่า สถาปนิกจะมาเซ็นในงานของวิศวกรรมโครงสร้างไม่ได้ เขาหมายถึงว่าอย่างนี้คือเขาเซ็นในนามที่เขาเป็นผู้ที่รับมอบอำนาจมา
ครับ
แต่ว่ามันจะต้องมีลายเซ็นกำกับของวิศวกรที่ยอมให้ทำการแก้แบบได้ เห็นภาพออกไหม
ครับ
คือมันเป็นวิชาชีพใครวิชาชีพมัน
ครับ
นะวิชาชีพสถาปัตย์ก็เป็นวิชาชีพของเขาวิชาชีพวิศวกรก็เป็นวิชาชีพของเขานี้เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองบริษัทเนี้ยมันคืออะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะมันเป็นเอกสารที่เขาทำโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาเนี่ยมันอาจที่จะ เรียกว่าเป็นตัวแทนของบริษัทที่เป็นจอยเวนเจอร์กัน แต่ว่าการที่เขาจะเซ็นสุดท้ายแปลว่ามันต้องผ่านความเห็นชอบของ วิศวกรที่ทำการคำนวณใหม่แล้ว
ครับ
คำถามก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยที่ประเด็นที่เมื่อกี้ถามมาว่ามันมีเฉพาะลายเซ็นสถาปนิก แต่ว่ามันยังไม่มีลายเซ็นของวิศวกรที่เป็นพวกแบบเดิมอันนี้ใช่ไหมฮะที่ประเด็นนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
นี่แหละอันนี้แหละก็คือเป็นข้อสังเกต ว่าโอเคสถาปนิกคนนั้นอาจจะกระทำการในนามจอยเวนเจอร์ร่วมกันเนาะ
อืม ครับ
แต่ว่ามันเป็นวิชาชีพทางด้านวิศวกรรมประเด็นที่กำลังแก้
อืม ครับ
ถ้าประเด็นที่เป็นการแก้เนี่ยมันเป็นประเด็นทางด้านวิศวกรรมเนี่ย ตัวสถาปนิกเนี่ยไม่สามารถจะมาคำนวณทางวิศวกรรมได้มันก็ต้องมีลายเซ็นของวิศวกรพวกแบบเดิมเนี่ยกำกับไปอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
ว่าแก้ไขได้คือมันต้องมีเอกสารตัวหนึ่งที่เข้ามารองรับ
อืม